โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างมากมายแล้วก็แปลกใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติการณ์ของ PM 2.5 เองก็ตามโควิดไข้หวัดใหญ่ระบาดมากต้องพยายามป้องกันตัวเองนะคะต้องป้องกันด้วยการใส่แมสหมั่นล้างมือนอนหลับให้ได้จำนวนชั่วโมงเพียงพอนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของเราค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงเพชรรัตน์ แสงทองค่ะ หรือว่าหมอเชอรี่ ปัจจุบันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหูคอจมูกและการนอนหลับค่ะ แรงบันดาลใจในการทำงานเป็นหมอเกิดจากเรื่องแรกเลยเรื่องหลักของเราคือสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะในครอบครัวของตัวเองค่ะตั้งแต่เล็กแล้วมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถรักษาทำให้บุคคลเหล่านั้นเนี่ยกลับมาหายมีสุขภาพที่ดีเป็นปกติได้ก็เลยคิดว่าอยากจะเรียนแล้วก็เป็นหมอค่ะ ก็คือแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามุ่งหน้าเรียนอย่างเดียวค่ะในสายวิชาการนะคะแต่สิ่งที่เราเนี่ยได้เรียนรู้มาในตอนที่เรา ศึกษาในชั้นคลินิกหรือว่าเป็นหมอเนี่ยคือเราต้องใส่ความมีเมตตาธรรมลงไปด้วยนะคะเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยไม่ได้แค่ต้องการให้เรารักษาโรคเขาให้หายอย่างเดียวเนี่ยเวลาที่เราให้ความใส่ใจคนไข้ไปมากกว่าการรักษาด้วยยาหรือว่าด้วยการผ่าตัดกลับทำให้คนไข้ประทับใจแล้วก็ทำให้คนไข้หายจากโรคได้เร็วค่ะ ที่สนใจสาขาหูคอจมูกก็เพราะว่าสาขานี้เป็นระบบประสาทสัมผัสทั้งหมดของร่างกายเราค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรารักษาให้คนสามารถกลับมามีสัมผัสทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นปกติได้ก็ทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะที่รักษาบ่อยมากในปัจจุบันก็เนื่องจากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนกรนแล้วก็การนอนหลับนะคะก็จะรักษาแก้กรนโดยส่วนใหญ่ค่ะลองไปที่เจอก็คือกลุ่มจมูกตันก็คือจากภูมิแพ้แล้วก็เยื่อบุจมูกอักเสบลองลงไปก็จะเป็นเจ็บคอเป็นหวัดทอนซิลอักเสบเรื้อรังค่ะ เคสที่ประทับใจนะคะส่วนมากแล้วก็ประทับใจแทบทุกเคสนะคะอย่างล่าสุดก็มีคนไข้นะคะเป็นเด็ก อายุประมาณสัก20กว่านะคะก็ อยู่ต่างจังหวัดค่ะแต่ว่ามีอาการเจ็บคอบ่อยรู้สึกตัวเองมีกลิ่นปากไม่มั่นใจนะคะก็ นั่งรถนะคะมาตั้งแต่เช้านะคะก่อนหน้าวันที่หมอจะออกตรวจเนี่ยมาเตรียมรอพบหมอนะคะเพื่อที่จะขอปรึกษาแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดทอนซิลนะคะหลังจากนั้นก็ผ่าตัดรักษาให้หายแล้วน้องก็มีความสุขนะคะตอนนี้ก็ ส่งเมสเสจค่ะมาบอกว่าขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับการนอนกรนนะคะคนให้ความสำคัญน้อยนะคะก็จริงค่ะเนื่องจากว่าการนอนกรนมันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วล่ะค่ะว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยในตอนนอนเนี่ยตีบแคบลงเพราะฉะนั้นบางคนถึงขั้นอุดกั้นปิดไปเลยร่างกายก็ขาดออกซิเจนเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยต้องทำงานหนักในทุกๆคืนที่นอนไม่ว่าจะเป็นระบบหัวใจระบบสมองนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นพอสั่งสมไปถึงวันหนึ่งหัวใจถูกทำงานหนักมากเข้าร่างกายไม่ไหวก็ถึงขั้นว่าไม่ตื่นในเช้าวันรุ่งขึ้นอีกเลย อีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คือคนข้างๆรำคาญค่ะกลายเป็นว่าทำให้คนข้างๆเนี่ยก็ไม่ได้นอนไปด้วยอันนี้ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งค่ะที่ทำให้คนไข้มาหาหมอมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันต้องบอกก่อนว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างมากมายแล้วก็แปลกใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นอุบัติการณ์ของ PM 2.5 เองก็ตามหรือว่าโรคโควิดหรือปัจจุบันก็คือไข้หวัดใหญ่ระบาดมากล้วนแล้วแต่ทำให้เยื่อบุทางเดินหายใจของเราเนี่ยมีการอักเสบนะคะที่อาจจะพัฒนาไปว่าเป็นเรื้อรังก็ได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องพยายามป้องกันตัวเองนะคะเราเนี่ยเป็นหมอคนแรกของตัวเองค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องออกไปสู่มลพิษฝุ่น PM 2.5 ต้องไปใกล้กับคนที่เป็นหวัดแน่นอนปัจจุบันต้องป้องกันด้วยการใส่แมสนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือเสมอค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือพยายามนอนหลับให้ได้จำนวนชั่วโมงเพียงพอนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของเราค่ะ สำหรับ HD Mall นะคะก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ค่ะในการเข้าถึงการรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีนะคะแล้วก็สามารถเลือกแพทย์ได้เลือกโรงพยาบาลได้นะคะแล้วก็มีการบอกถึงค่าใช้จ่ายเลยนะคะทีนี้เนี่ยในมุมมองหมอก็คิดว่าคนไข้เนี่ยได้ผลประโยชน์นะคะจากการที่จะเข้ารับการรักษาได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากขึ้นนะคะก็เลยเข้าร่วมโครงการค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะในเรื่องของหูคอจมูกนะคะแล้วก็ในเรื่องของการนอนหลับนะคะสามารถทักผ่าน HDcare นะคะแล้วก็สามารถติดต่อพบกับคุณหมอเชอรี่หรือว่าแพทย์หญิงเพชรรัตน์ แสงทองได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ